ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ช่องครูเมญ่า รู้สึกอิสระที่ได้เป็นตัวของฉันเอง การที่เห็นคุณค่าในตนเอง เชื่อเถอะค่ะว่าร้อยทั้งร้อยขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณสนทนากับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งความคิดและคำพูด ความคิดมีอยู่แค่สองประเภทก็คือ ความคิดที่ทำให้คุณมีกำลังวังชา กับความคิดที่ไม่ ฉะนั้นลองถามตัวเองสิคะว่า คุณพูดกับตัวเองอย่างไร พูดถึงตัวเองในจิตของคุณอย่างไร เพราะการพูดกับตัวเอง เท่ากับช่วยสนับสนุน ส่งเสริมให้คุณมีกำลังใจขึ้นบ้างไหม หรือวันๆคุณเอาแต่คอยตอกย้ำกับตัวเองด้วยถ้อยคำลบๆ เป็นร้อยเป็นพัน มาเนิ่นนานยกตัวอย่างเช่น เราได้ยินว่าอย่าแตะสิ่งนั้นนะ หรือเมื่อไหร่เธอจะหัดเรียนรู้สักที เป็นต้น ลองค้นลึกเข้าไปในจิตใจของเราสิคะ ลึกเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้ เพื่อค้นพบขุมทรัพย์และพรสวรรค์ที่เป็นของคุณอยู่ก่อนแล้ว จากนั้นก็จงรับฟังเสียงสำราญที่หัวใจของคุณกำลังขับขาน เชื่อค่ะว่าคุณจะรู้สึกถึงอิสระที่ได้เป็นตัวของตัวเอง วันนี้นะคะ ครูเมญ่าก็อยากจะนำความรู้สึกที่อิสระจากข้างในมาให้ผู้ฟังทุกท่านลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ